สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคน วันนี้มาพบกับแม่นายมาแชร์ แล้ววันนี้แม่นายก็มีเคล็ดลับดีๆมาแบ่งปันให้เพื่อนๆสำหรับคลิปนี้นะคะ ใครที่มีปัญหาเรื่องผิวหน้าแก่ก่อนวัย มีริ้วรอย รอยเหี่ยวย่นรอยตีนกา หรือว่าผิวหมองคล้ำ วันนี้แม่นายจะมาชวนเพื่อนๆ มาลดอายุผิวด้วยผงกาแฟกันค่ะ ก่อนที่จะไปชมคลิปเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามแม่นายรบกวนกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวไปดูส่วนผสมและวิธีการทำสูตรนี้ได้เลยค่ะ
สำหรับสูตรนี้เราจะใช้ไข่ค่ะ สามารถใช้เป็นไข่เป็ดหรือไข่ไก่ก็ได้นะคะ เราจะแยกไข่ขาวกับไข่แดงออกจากกันก่อนนะคะ สำหรับสูตรนี้นะคะ เราจะใช้ไข่ขาวอยู่ประมาณ 2 ช้อนโต๊ะนะคะสำหรับตัวไข่ขาวอะค่ะเขาจะมีวิตามินและแร่ธาตุที่สำหรับบำรุงผิวเรานะคะ และเขายังจะช่วยเรื่องยกกระชับผิวความสะอาดรูขุมขนทำให้ผิวเรา firm ขึ้นด้วยค่ะเราใช้ 2 ช้อนโต๊ะนะคะสำหรับส่วนผสมที่เหลือก็สามารถนำไปรับประทานได้เลยค่ะสำหรับส่วนผสมต่อไปเราจะใช้เป็นผงกาแฟนะคะสามารถใช้เป็นผงกาแฟดำแบบนี้นะคะ หรือใครที่จะใช้เป็นกาแฟ 3 in 1 ก็ได้ค่ะสำหรับตัวผงกาแฟนี้นะคะเขาจะมีสารคาเฟอีนนะคะ และมีสารต่อต้านอนุมูลอิสระช่วยชะลอการเกิดริ้วรอย ลดริ้วรอยรอยเหี่ยวย่นรอยตีนกาด้วยค่ะ และที่สำคัญนะคะ เขาจะช่วยเรื่องกระตุ้นทำให้ผิวเราขาวกระจ่างใสและเนียนนุ่มขึ้นด้วยค่ะ ใช้ประมาณ 1 ช้อนชานะคะ สำหรับส่วนผสมต่อไปเราจะใช้เป็นแป้งข้าวเจ้าหรือแป้งข้าวเหนียวก็ได้ค่ะ แป้งนะคะเขาจะเป็นเหมือนสครับที่ช่วยทำความสะอาดรูขุมขนนะคะทำให้ผิวเราเนียนเรียบนะคะ กระชับรูขุมขนเราด้วยค่ะ จะใช้ประมาณสัก 1 ช้อนชานะคะ ประมาณนี้เลยค่ะต่อไปเราจะเติมเป็นน้ำมะนาวลงไปนะคะมะนาวนะคะเขาจะมีวิตามินซีสูงนะคะ จะช่วยเรื่องการกระตุ้นการผลัดเซลล์ผิวทำให้ผิวเราขาวกระจ่างใสขึ้น และจะช่วยเรื่องลดฝ้ากระจุดด่างดำด้วยค่ะ ใช้ประมาณ 1 ช้อนชานะคะ แต่ถ้าใครที่แพ้น้ำมะนาวก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ คนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ ตีส่วนผสมตีแรงๆนะคะผสมจะได้ไม่จับตัวกันเป็นก้อนนะคะ
สูตรนี้นะคะ แนะนำให้ทำเฉพาะตอนเย็นค่ะ เพราะว่าผิวเราจะได้หลีกเลี่ยงแสงแดดด้วยนะคะ และสูตรนี้สามารถทำได้สัปดาห์ละ 3-4 ครั้งนะคะ สามารถสลับสับเปลี่ยนกับสูตรอื่นๆทำได้เลยค่ะ ล้างทำความสะอาดผิวให้เรียบร้อยก่อนนะคะ แล้วก็นำแปรงนะคะมาจุ่มแล้วก็นำเนื้อครีมมาทาที่ผิวเราได้เลยนะคะสำหรับใครที่มีผิวบางแพ้ง่ายให้ทดสอบก่อนใช้ด้วยนะคะ เพราะว่าลักษณะผิวแต่ละคนไม่เหมือนกันค่ะ สูตรนี้นะคะ แนะนำให้ทาย้ำ2รอบนะคะ ทาให้ทั่วใบหน้าก่อนค่ะ เราทาให้ทั่วใบหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้มาร์กทิ้งไว้ประมาณสัก1นาทีนะคะ จะสังเกตได้ว่าผิวมันจะขึ้นเงาแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็สามารถทาทับอีก1รอบค่ะ เราทาย้ำ2รอบนะคะ การที่เราทาทับ2รอบนะคะ เขาจะช่วยเรื่องกระชับผิวหน้าเราได้ดียิ่งขึ้นนะคะ และจะช่วยเรื่องการกระตุ้นการผลัดเซลล์ผิวได้ดีมากๆเลยค่ะ ให้มาร์คทิ้งไว้แบบนี้ประมาณสัก 10 นาทีถึง 15 นาทีค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราค่อยล้างออกด้วยสบู่หรือโฟมล้างหน้าได้ตามปกติเลยค่ะ ขั้นตอนการที่เรามาร์กนะคะ จะสังเกตได้ว่าผิวหน้าค่ะ จะมีความแบบตึงนิดๆนะคะ เพื่อนๆก็ไม่ต้องตกใจค่ะ หลังจากล้างหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จะสังเกตได้ว่าผิวจะมีความแบบเนียนขึ้นนะคะ นุ่มขึ้นและมีความกระชับขึ้นด้วยค่ะ และถ้าเราทำอย่างต่อเนื่องเป็นประจำนะคะ จะช่วยเรื่องทำให้ผิวเรากระจ่างใสขึ้นนะคะ และจะช่วยเรื่องลดฝ้ากระจุดด่างดำด้วยค่ะ และสำหรับคลิปนี้นะคะ แม่นายก็หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่นายได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ